ทฤษฎีกลับหลังหัน มนุษย์มงคลรวยเฮงเก่งดี แนวคิดเพื่อใช้ชีวิตสู่อิสรภาพทางจิตวิญญาณ โดยปริณ แก้ววัชรพล
ในโลกที่วุ่นวายสับสนและเต็มไปด้วยแรงปะทะจากรอบด้าน คนที่สามารถยืนหยัดอยู่ได้ ไม่ใช่คนที่แข็งแกร่งที่สุดค่ะ แต่คือคนที่ใจนิ่งที่สุด และยังคงเมตตาได้ แม้หัวใจกำลังถูกทดสอบ ความเมตตาและจิตใจที่มั่นคง คือพลังที่ลึกล้ำของผู้ตื่นรู้ เมตตาไม่ใช่การยอมคนอื่นไปซะทุกเรื่องเมตตาไม่ใช่การปล่อยให้ใครก็ได้มาเหยียบย่ำหัวใจของเรา เมตตาคือพลังของคนที่เห็นความเจ็บปวดของผู้อื่น โดยไม่ลืมดูแลความจริงของหัวใจตัวเองไปพร้อมๆกัน เมตตาคือการเข้าใจ การยอมรับ แทนที่จะเอาชนะ เช่นคนที่ด่าคุณ บางทีเขาอาจจะแบกบาดแผลที่ไม่มีใครมองเห็นอยู่ข้างในก็ได้ถ้าเรารู้ว่าเขาเจออะไรมาบ้าง เราอาจจะโกรธเขาไม่ลงเช่นกัน และกลับกลายจะเป็นการเห็นใจด้วยซ้ำว่า เขาช่างมีความทุกข์อยู่ในใจมากเหลือเกิน เขาจึงแสดงออกกับผู้อื่นแบบนั้น หรือคนที่เขาทำร้ายคุณ ในความจริงในชีวิตของเขา อาจจะเป็นเพราะว่าเขาไม่รู้จักตัวเอง เขาไม่รู้ว่าเขาจะใช้วิธีไหนแสดงความรักตัวเอง หรือรักผู้อื่นได้อย่างถูกต้องทั้งนี้ทั้งนั้น ไม่ว่าใครจะปฏิบัติอย่างไรกับคุณ คุณก็ยังสามารถแสดงความเมตตาได้ โดยไม่ต้องเข้าไปอยู่ในพายุทางจิตวิญญาณของเขา จิตใจที่มั่นคงของคุณ คือเสาเข็มของเมตตาที่แท้จริงค่ะ จิตใจที่มั่นคง ไม่ใช่หมายถึงคนที่ไม่หวั่นไหว ไม่รู้สึกรู้สาต่ออะไรเลย แต่มันหมายถึงคนที่รู้ว่าตอนนี้ฉันกำลังหวั่นใจนะ ฉันรู้ตัว และค่อยๆกลับมารู้สึกตัวได้เร็วมากขึ้นเรื่อยๆ ยกตัวอย่างเช่น มีคนมาว่าคุณ คุณก็รู้สึกว่าไม่ชอบในจังหวะแรก แต่ไม่นานหลังจากนั้น คุณก็รู้สึกขึ้นมาได้ว่า แล้วยังไงล่ะ ก็ฉันยังรักตัวเองอยู่เหมือนเดิมนี่ เขาจะว่าฉันยังไง ก็ไม่ทำให้ฉันเปลี่ยนไปสักหน่อยหรือถ้าวันไหนมีคนทำให้คุณรู้สึกเจ็บใจ คุณก็จะไม่รู้สึกตอบโต้ในทันที เพราะว่าใจของคุณมั่นคงมากขึ้น คุณจะมีจังหวะที่คุณจะรู้ตัวได้เร็วขึ้นนั่นเองค่ะ จินตนาการและญาณหยั่งรู้ บางทีก็ใช้ประตูเดียวกัน จิตใจที่มั่นคงเท่านั้นนะคะ จึงจะเปิดประตูญาณหยั่งรู้ พลังที่ลึกล้ำในจิตของคุณ ให้ปรากฏขึ้นได้อย่างชัดเจน ความเมตตาไม่เคยทำให้คุณอ่อนแอค่ะ แต่ทำให้คุณมีพลังลี้ลับ และใช้มันได้อย่างเกิดประโยชน์สูงสุด เคยสังเกตไหมคะ เวลาที่เราเมตตาใครอย่างแท้จริง หัวใจเราจะเบา เหมือนมีพลังงานบางอย่างหลั่งไหลออกมา เหมือนแม่ที่ให้อภัยลูกได้ครั้งแล้วครั้งเล่า สิ่งนั้นไม่ได้เกิดจากความอ่อนแอ แต่มันเกิดจากความเข้มแข็งที่ไม่สามารถจะอธิบายได้เลย คุณเคยมีช่วงเวลาที่คุณให้อภัย แล้วรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นผู้ได้รับของขวัญจากจักรวาลไหมล่ะคะ สำหรับใครที่กำลังอยากจะฝึกความเมตตา ปรินอยากจะบอกคุณว่าความเมตตาเป็นธรรมชาติของคุณอยู่แล้ว เราไม่ได้ฝึกเพื่อที่จะไปเป็นอย่างอื่นนะคะ เราแค่กำลังปลุกพลังความเมตตา ความรักความเข้าใจที่มีอยู่แล้วให้ออกมาปรากฏรูปเท่านั้นเอง คุณอาจจะฝึกด้วยวิธีง่ายๆ เช่น ยามเช้าเมื่อคุณตื่นขึ้นมาแล้ว หลังจากที่ขอบคุณทุกสรรพสิ่งแล้ว ลองหลับตาลงสัก3นาที แล้วพูดกับตัวเองว่า ฉันเป็นคนที่มีจิตใจที่มั่นคง และฉันมีความเมตตา ในระหว่างวัน ถ้าคุณกำลังต้องเผชิญกับปัญหาใดๆเข้ามารบกวนใจ คุณอาจจะยังไม่ต้องตอบโต้สิ่งนั้นออกไปในทันที แต่ลองหยุดแล้วหายใจลึกๆ พร้อมกับถามตัวเองว่า ตอนนี้ฉันกำลังรักหรือกลัวอะไร ตอนนี้ฉันกำลังจะแสดงออกด้วยความรักและเมตตาหรือเปล่า ในช่วงก่อนนอน คุณอาจจะใช้เวลาสักครู่ หลังจากที่ขอบคุณทุกสรรพสิ่งแล้ว ทบทวนว่าวันนี้คุณได้ส่งอะไรดีๆเพื่อใครบ้าง เพียงน้อยนิดก็ยังดี การฝึกความเมตตาหรือดึงพลังความเมตตาออกมา ไม่สามารถทำให้เกิดขึ้นภายในวันเดียว แต่มันจะค่อยๆเปลี่ยนโลกภายในของคุณไป ในทุกวัน ทุกเวลา ทุกนาทีค่ะ โลกของเรายังต้องการคนใจดีที่ไม่อ่อนไหวไปซะกับทุกเรื่องทุกสิ่ง โลกของเราต้องการคนที่มีใจตั้งมั่น ต้องการคนที่มีความเมตตาด้วยจิตใจที่มั่นคง แม้จะเคยเจ็บปวดมาแล้วมากมายแค่ไหนก็ตาม คนที่มีจิตใจมั่นคงและมีเมตตาได้ คือคนที่เดินอยู่บนเส้นทางของผู้ตื่นรู้อย่างแท้จริง และเมื่อไหร่ที่คุณกลับหลังหันได้ คุณจะเข้าสู่จิตเดิมแท้ ทันทีคุณจะรู้ว่าแท้ที่จริงแล้ว พลังทั้งหมดมันอยู่ข้างในคุณมาโดยตลอด บนเส้นทางแห่งการตื่นรู้ เราไม่ได้เดินไปเพื่อให้ถึงจุดหมาย แต่เราเดินเพื่อระลึกถึงความจริงในหัวใจของเรา เราจึงต้องกลับหลังหันเข้าสู่ธรรมชาติเดิมแท้ภายใน ในโลกที่วุ่นวายที่เรากำลังใช้ชีวิตอยู่นี้ การมีจิตใจที่มั่นคงและมีความเมตตา เปรียบเสมือนพลังที่บางคนมองว่าอ่อนแอเกินไป แต่แท้ที่จริงแล้ว ความเมตตาที่มั่นคงในจิตใจของผู้ตื่นรู้นั้น มันแข็งแกร่งซะยิ่งกว่าเพชร คลิปนี้ขอเป็นพื้นที่เล็กๆ ให้คุณได้หยุดหายใจและทบทวนว่า แท้ที่จริงแล้วความเมตตาไม่ใช่สิ่งที่คุณจะมอบให้กับคนอื่น แต่มันคือพลังที่พาคุณกลับบ้าน กลับสู่จิตเดิมแท้ ที่นิ่ง ลึก และรัก โดยไม่หวังผลตอบแทนค่ะ เมตตาไม่ใช่แค่การทำดีต่อผู้อื่น แต่คือการเปิดใจ เห็นความทุกข์ที่แอบซ่อนอยู่ ในสายตา ในรอยยิ้ม และแม้แต่คำพูดที่มีผู้ทำร้ายเรา คนที่ทำร้ายคุณย่อมเป็นคนที่ไม่มีความสุข เคยมีไหมคะ คนที่คุณไม่ชอบ แล้ววันหนึ่งคุณก็ได้รู้ว่า เขาเองก็มีบาดแผลทางใจลึกๆ ที่ไม่มีใครเข้าใจเขาเหมือนกัน เมื่อนั้นคุณยังจะโกรธเขาลงไหมคะ ความเมตตาไม่ได้บอกว่าทุกคนไม่ผิด แต่เมตตาบอกว่าแม้เขาจะผิด ฉันก็ไม่ต้องไปเติมความผิด หรือไปเติมไฟในใจของเขา เพราะเราเห็นใจซึ่งกันและกัน นี่คือพลังของผู้ตื่นรู้ค่ะ คนที่เข้าใจว่าการเข้าใจไม่ใช่การยอม การยอมรับคือความกล้าหาญ ไม่ใช่การยอมแพ้ค่ะ แต่คือการที่เราเลือกที่จะไม่สูญเสียตัวเองไปในการตอบโต้ เพราะผู้ที่เรากำลังตอบโต้นั้น เขาก็มีความทุกข์ในใจของเขาไม่ใช่น้อยเลย จิตใจที่มั่นคง ไม่ใช่จิตที่ไม่หวั่นไหว ไม่สะเทือน ไม่รู้สึกรู้สา แต่คือจิตที่รู้ว่าตอนนี้ฉันกำลังหวั่นไหว เหมือนแม่น้ำที่ไหลแรง แต่ก็รู้ว่าใต้ผืนน้ำนั้นยังมีหินที่มีความแข็งแกร่งรองอยู่ลึกๆ เปรียบเหมือนกับพายุที่พัดกระหน่ำ แต่ก็ไม่เคยทำให้ภูเขาเปลี่ยนตำแหน่งได้ นั่นล่ะค่ะ พลังลึกลับของผู้ที่อยู่บนเส้นทางการตื่นรู้ คือผู้ที่มีจิตใจที่มั่นคง แต่เปี่ยมล้นด้วยเมตตา ความมั่นคงไม่ได้เกิดจากการพยายามแข็งแกร่ง แต่มันมาจากความนิ่งที่เราได้สร้างสมไว้ในฐานจิตมนุษย์มงคลทุกวันทุกวัน เพราะใจที่มั่นคงไม่ใช่ผลของการฝึกได้แค่วันเดียว มันคือผลรวมของทุกครั้งที่เราเลือกจะไม่ไหลไปกับอารมณ์ความรู้สึกเดิมๆ ความเมตตาที่ไม่มีความมั่นคง มันจะทำให้คุณเป็นผู้ถูกทำร้าย เป็นการยอมให้ทำร้าย แต่ความมั่นคงที่ไม่มีเมตตา ก็เป็นกำแพงที่ทำให้คนเข้าไม่ถึงเช่นกัน ดังนั้นเมื่อสองสิ่งนี้มารวมกัน เราจะกลายเป็นพื้นที่ปลอดภัยที่รักตัวเองได้ ก็ต่อเมื่อเรามีเมตตาและจิตใจที่มั่นคง มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อผู้อื่น โดยไม่หลงทาง คนที่ให้อภัยตัวเองจากอดีตได้เท่านั้นนะคะ ถึงจะค่อยๆคืนศักดิ์ศรีในชีวิตกลับมา คนที่หยุดโกรธได้โดยที่ไม่ต้องไปปกป้องอัตตาตัวเอง คือต้นไม้ที่หยั่งรากลึกในดินแดนแห่งสติปัญญา จินตนาการและญาณหยั่งรู้ บางทีก็ใช้ประตูเดียวกัน เมื่อใจนิ่ง ประตูนั้นก็จะเปิดออกได้ โดยไม่ต้องฝืน คนที่ไม่เปิดประตูญาณหยั่งรู้ อาจจะหมายถึงคนที่กำลังกอดอัตตาของตัวเองแน่น เป็นจิตใจที่มั่นคง แต่ไร้เมตตานั่นเอง เช่นเดียวกับการกลับหลังหัน การกลับหลังหันไม่ใช่การหนีโลก แต่คือการหันหลังจากสิ่งลวงตา หันกลับเข้ามาหาความจริงภายใน จิตเดิมแท้ของเรานั้นไม่เคยขาดเมตตา ไม่เคยหวั่นไหว ไม่เคยแยกจากพลังแห่งจักรวาล เมื่อคุณฝึกจิตใจให้มีความมั่นคง ไปพร้อมๆกับความเมตตาอย่างแท้จริง คุณจะเริ่มจำตัวเองได้ค่ะ ว่าคุณเป็นใคร คุณจะหยุดวิ่งตามล่าสิ่งที่อยู่ภายนอก และกลับมานั่งในอ้อมกอดของจิตเดิมแท้ที่มีทุกอย่างอยู่ครบถ้วนแล้ว ขอบคุณที่รับฟังนะคะ นี่ไม่ใช่แค่เสียงของปริน แต่คือเสียงหัวใจของคุณเองที่กำลังปลุกให้คุณตื่นขึ้นอีกครั้ง เมื่อหัวใจกลับหลังหัน ความจริงก็อยู่ตรงหน้า รวยเฮงเก่งดี ทฤษฎีกลับหลังหัน ถ้าคลิปนี้มีความหมายกับคุณ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แบ่งปันให้กับใครบางคนนะคะ ที่หัวใจของเขาอาจกำลังต้องการความเมตตาจากใครสักคน และคนนั้นอาจจะเป็นคนที่มีจิตใจมั่นคงและเมตตา เช่นคุณค่ะ